สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปตั้งแคมป์กางเต็นท์กันที่จังหวัดสระบุรี ทางขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไปดูกันว่าเราจะไปกางที่แคมป์ไหน ถึงแล้วค่ะ แอนโทนีค่ะ สระบุรี ค่ากางคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สถานที่ก็จะติดน้ำตกจำลองแบบนี้ เราสามารถลงไปเล่นน้ำได้นะ รวมถึงคนที่ไม่ได้กางเต็นท์ก็สามารถลงเล่นน้ำได้ และนี่นะคะคือขั้นตอนการกางเต็นท์ น้องริบบิ้นก็จะดูอุปกรณ์ต่างๆว่าเราเอามาครบไหม และเริ่มต้นกางไฟชีส เราเลือกพื้นที่ริมน้ำเนาะ เพราะว่ากลางคืนเราอยากที่จะนอนฟังเสียงน้ำ หน้าที่ของน้องริบบิ้นก็คือกางเต็นท์ ส่วนหน้าที่ของเราก็คือให้กำลังใจและคอยเก็บภาพบรรยากาศนะคะ น้องก็จะมีอารมณ์ฉุนเฉียวนิดนึง น้องกางอะไรไม้ๆเนี่ยเพื่อที่จะยึดฐานเต็นท์เอาไว้เนาะ แล้วก็เริ่มใส่เข้าไปในเต็นท์ ตอนนี้น้องเริ่มมีน้ำโหแล้วนะคะ บอกให้เราเข้ามาช่วยกางนะคะ แล้วก็จัดไปค่ะ ช่วยค่ะ เก้ๆกังๆนะคะ มือใหม่หัดกางก็แบบนี้แหละนะคะ <laughs> เริ่มใส่ตัวโครงไปในเต็นท์นะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศท่องเที่ยวกลางธรรมชาติ กางเต็นท์ยังไงให้เป็นหนังชีวิตนะคะ ไอเราก็กางเต็นท์ไม่เป็นซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ระหว่างชมบรรยากาศกางเต็นท์เราก็จะรีวิวนะคะว่าเดินทางมายังไง เราเดินทางจากปทุมธานีประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆ เพราะว่าขับไปก็หลงไป ระยะทางนะคะ หนึ่งร้อยหก กิโลประมาณนี้เนาะ เริ่มเดินทางตั้งแต่บ่ายสองวันเสาร์ แล้วก็มาถึงประมาณสี่โมงครึ่งวันเสาร์ค่ะ มาถึงเราก็เริ่มลงมือกางเต็นท์จัดหาของกิน ค่าใช้จ่ายทริปนี้สองคนเนาะ ก็จะคิดเป็นค่าน้ำมันประมาณหกร้อยบาท ค่าอาหารกับข้าวประมาณ หนึ่งพัน บาท เพราะว่าเราค่อนข้างกินเยอะนะคะ กินกันสองมื้อ เป็นมื้อกลางคืน แล้วก็มื้อเช้า กลางคืนเนี่ยทำเป็นชาบูนะคะ ค่ากับข้าวเนี่ยที่มันได้เป็น หนึ่งพัน บาท เพราะว่าเราไม่มีหม้อเนาะ เราก็เลยไปซื้อหม้อจากร้าน ยี่สิบ บาทอะ ร้อยกว่า อ่า หม้อละร้อยกว่าบาท อ๋อ กางไปกางมาก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ขึ้นรูปขึ้นล่างละ และที่เห็นเปลือกนอกเนี่ย ก็จะเป็นผ้าคลุมเต็นท์เพื่อที่จะทำให้มีหลังคายื่นๆออกมาข้างหน้าค่ะ ไปค่ะ เริ่มคลุมค่ะ ทริปนี้เราเดินทางกันสองคนเนาะ สิ่งที่ชอบในการกางเต็นท์สระบุรีตรงนี้ค่ะ ก็คือเขามีที่ชาร์จแบตให้เรา ทำให้เราไม่ต้องใช้แบตสำรอง กลางคืนเขาก็มีไฟเปิดให้ เขาไม่ได้จำกัดเวลาด้วยเนาะ เวลาปิดไฟเปิดไฟอะค่ะ แล้วเขาก็ยังมีห้องน้ำด้วย ห้องน้ำก็ค่อนข้างที่จะสะอาด เผลอแป๊บเดียวใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคน
อ้วน
เราแวะเอาขนมมาให้น้องกินสักหน่อยนะคะ
อ้วนครับ กินก่อน
เพิ่มความสดใสอารมณ์ดีค่ะ เสร็จแล้วยุงก็กัดค่ะ แนะนำเลยค่ะว่าเราต้องเตรียมซอฟต์เวลนะคะ หรือยากันยุงมาเยอะๆเลย ช่วงนี้ยิ่งไข้หวัดเลือดออกระบาดด้วยนะคะ เข้าไปดูข้างในเต็นท์กันค่ะ น้องก็กำลังปั๊มลมนะคะที่นอนค่ะ ทริปนี้เสียดายนิดนึงนะคะ เราลืมเอาหมอนมา เราก็เลยต้องใช้กระเป๋าเนี่ยมาเป็นหมอนแทน ชแวบถึงเวลากลางคืนแล้วค่ะ จุดแก๊สกัน เอาเปิดยังไง เปิดยังไงเนี่ย แก๊สเปิดยังไง อ่า กินชาบูนะคะ ข้างริมน้ำตก ชิลๆ เซลฟี่กันสักหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม วันนี้เหนื่อยกันมาทั้งวันจะพักผ่อนสักหน่อยนะคะ นอนกันเถอะค่ะ Have a good night นะคะ anyone แต่ยังนอนไม่ได้ค่ะ มีเพื่อนค่ะ มาขอขนม น่าสงสารมากเลยนะคะ น้องลิปบินก็เลยตื่นมาต้มมาม่าให้น้องกินนะคะ น้องบอกหิวแล้วว่า ต้องเจรจาลูกค้าหน่อยนะว่า รอหน่อยนะ รอหน่อยนะ เนี่ยกำลังต้มมาม่าอยู่ น้องก็โอเค โอเค เสร็จแล้วค่ะลูกค้า กินมาม่ากันนะคะ เป่าเองนะคะ ร้อนนิดนึงนะคะ ตื่นเช้ามาค่ะ ก็เจอน้องลิงค่ะ เจี๊ยกเจี๊ยกมาขโมยผัก โอเคค่ะ ให้น้องกินไปค่ะ แล้วก็รับบรรยากาศแบบนี้ แต่ที่นี่อะค่ะ เขา เขาแค่ติดแม่น้ำเฉยๆ จะไม่ค่อยมีหมอกนะคะ ช่วงที่เราไปอะค่ะ ตื่นเช้าเราก็จะกินเบรคฟาสต์ของเรานะคะ ก็คือมาม่า แล้วก็แฮม แล้วก็ไส้กรอกนั่นเองค่ะ อ่า เราลืมเอากาน้ำร้อนมาด้วยนะคะ ลืมหลายอย่างมากทริปนี้ เดี๋ยวทริปต่อไปแก้มือใหม่นะคะ กินข้าวเช้ากันเสร็จเราก็ มาว่ายน้ำเล่นค่ะ ที่น้ำตกจำลองของเรานะคะ น้ำค่อนข้างแรงนะคะ แต่ก็ยังสามารถว่ายน้ำได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ ว่ายน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องกันค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ว่ายน้ำเสร็จก็เป็นอันเก็บเต็นท์นะคะ เราก็จะช่วยเป็นกำลังใจให้ตรงนี้ และสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย